เอาใหม่เลย คนที่ได้พลังงานแรนดอมนี้นะคะ โทษทีเมื่อกี้ไม่รู้อัดถึงไหน คุณน่าจะเป็นคนที่ทำงานหนักนะคะ มาตลอดเวลา แล้วคุณเชื่อว่าการทำงานหนัก การขยัน การอดทนต่อสู้การทำงาน คุณจะได้รับความมั่นคงทางด้านการงานและการเงิน Knight of Wands คุณอาจจะเป็นนักสู้ต่อสู้ชีวิต อุปสรรคปัญหา อาจจะลำบากมาตั้งแต่เด็ก สิ่งอะไรที่คุณได้มาในชีวิตอาจจะได้มาด้วยความยากลำบาก มีอุปสรรคเยอะมากนะคะ Eight of Wands นะคะ 8 ไม้เนี่ยนะคะ แล้วก็ Ten of Wands หนักหนาสาหัสมากนะคะ ในการทำงานหรือการลงทุนทำธุรกิจอะไรก็แล้ว แต่คุณมักจะเจอปัญหาตลอดเลย หรือคุณอาจจะเป็นนักแก้ปัญหาก็ได้ Three of Wands แต่ปัจจุบันนี้คุณอาจจะเป็นเจ้าของกิจการไปแล้วนะ Three of Wands นะ แต่มันก็ยังไม่วาย เพราะว่ายิ่งคนที่ทำธุรกิจนะคะ ตอนนี้บอกเลยว่าได้รับผลกระทบแน่นอนนะ ทั่วโลกนะคะ ไม่ใช่แต่เมืองไทย Queen of Swords คุณกำลังจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะ เป็นการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องงาน รู้สึกกังวล รู้สึกผิดหวัง เรื่องราวเก่าๆ ความรัก ไปตามสืบตามส่อง คุณมีอีกอารมณ์อีกด้านหนึ่ง คุณอาจจะตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ แล้วคุณรู้สึกเสียใจ ไม่รู้ว่าคุณไปทำเขาหรือเขาทำคุณ แต่ตอนนี้หน้าไพ่ของคุณคือขึ้นของความผิดหวัง อาจจะเป็นเรื่องของความหึงหวงกัน แล้วคุณอาจจะเป็นคนที่ใช้อารมณ์หรือเปล่านะคะ ตัดสินใจใจร้อนเดินออกจากความสัมพันธ์จากใครคนหนึ่ง ซึ่งคุณรักนะ หรืออาจจะเป็นแฟนคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ ตัดสินใจเดินออกมาด้วยความหึงหวง จริงๆแล้วคุณรักเขาเนี่ย เห็นไหม Two of Cup นะคะ Two of Chalice แต่ก็ตัดสินใจที่จะไม่ส่อง ไม่ตาม ไม่ทัก ไม่ทาย ไม่พูดคุย ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะไม่ได้พูด ไม่ได้คุยกันแล้ว คุณศรัทธาในเรื่องไหนอีก Two of Swords ปิดกั้น ปิดตัว Seven of Wands อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง Eight of Wands ใจหนึ่งก็อยากเริ่มต้นใหม่ ใจหนึ่งก็คิดว่าไม่น่าจะอยากเริ่มต้นใหม่ อยู่ใน safe zone สามเหรียญ คุณอาจจะให้ความสำคัญตอนนี้มุ่งเน้นไปเรื่องการงานเป็นหลักนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะผิดหวังเรื่องความรักมา แล้วทำให้คุณหันเหไปโฟกัสเรื่องงานอย่างหนัก มันทำให้คุณตั้งกำแพงสร้างกำแพงให้กับตัวเอง โดยไม่ให้ใครเข้ามาใกล้คุณ ไม่ให้ใครไม่เริ่มต้นนะคะ ไม่เริ่มต้นกับคนใหม่นะคะ ยังเจ็บปวดอยู่กับความสัมพันธ์ที่เพิ่งจบไปนะ ตอนนี้ไปอยู่กับเพื่อนนะคะ Three of Pentacles ไปอยู่กับเพื่อน ไปอยู่กับเพื่อนร่วมงาน ไปอยู่กับการทำงาน เอาไพ่มันโอ้ ทั้ง Ten of Wands ทั้ง Eight of Wands ก็คงจะไม่พ้นนะ เรื่องงาน คุณมีความศรัทธาและความเชื่อในเรื่องของ คุณไปมุ่งมั่นเรื่องงานนะคะ กองนี้คุณอาจจะหมดความศรัทธาในเรื่องความรักไปแล้ว สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ในใจก็อยากมีคนรักนะ Two of Cups ขึ้นมา เหมือนตอนนี้คุณกำลังไปติดตามชีวิตใครอยู่ก็ได้นะ แต่แบบคุณอาจจะตกไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของใครสักคนหนึ่งก็ได้นะ คือการงานก็มีอุปสรรคปัญหา ความรักก็มีปัญหานะคะสำหรับคนที่ได้แรนดอมนี้ Four of Swords ความสัมพันธ์หยุดนิ่งนะคะ แล้วก็คุณอาจจะช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพหน่อยนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ผ่าตัด หรือไม่ก็เจ็บป่วยนะคะ ได้แอดมิด ได้ผ่าตัด อาจจะเกี่ยวกับกระดูก เกี่ยวกับ หรือเปล่า Four of Swords ไม่แน่ชัดว่าจะเป็นกระดูกนะ แต่ว่าถ้าจำไม่ผิด แต่การผ่าตัดแน่นอน หรือไม่ก็ต้องแอดมิดต้องนอนซม หรือว่าช่วงนี้คุณอาจจะเพิ่งพักฟื้นแล้วดีขึ้น The World Page of Cups The Fool ตอนนี้นะคุณปล่อยตัวเองเป็นอิสระจากคนของคุณนะ ไปเรียบร้อยแล้วมันเป็น The Fool คุณอาจจะเป็นคนที่รักอิสระมาก หรือแฟนของคุณก็ได้นะคะ คนใดคนหนึ่งนะ หรือไม่ก็ทั้งคู่ แต่หมอมองว่าเป็นตัวคุณนะที่รักอิสระ เนี่ย คือยังไม่พร้อมจะมีความรักเลย เหมือนแบบลืมคนเก่าไม่ได้หรือว่ายังไง เนี่ย ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่ทำอะไร โอเค ชัดเจน มัวแต่คิดถึงคนเก่าอยู่นะคะ Four of Chalice ก็เลยไม่ตัดสินใจ ไม่ทำอะไร ไม่เปิดใจให้คนใหม่ ถ้านานแล้วก็เปิดใจซะนะคะ เนี่ย Four of Swords เอ้ย โทษทีค่ะ Four of Chalice คุณอาจจะเป็นคนที่ขี้เบื่อง่ายๆก็ได้นะ คุณอาจจะเป็นคนที่ไปปิดกั้นแฟนของคุณเอง คุณอาจจะเป็นคนที่สร้าง energy ของความไม่ชัดเจนเองก็ได้ ทั้งที่คุณก็รักเขา แต่คุณดันรักตัวเองมากไปหน่อย เรื่องราวอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ แต่อีกกรณีแรกก็คือ คุณไปตกไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แล้วคุณก็ตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อกับเขา ทั้งที่คุณยังรักเขา โดยคุณปล่อยให้เขาเป็นอิสระ แล้วก็ปล่อยตัวคุณให้เป็นอิสระเป็น The Fool ถามว่าในหัวข้อ topic ที่ว่าคุณมีความศรัทธาเรื่องอะไร คุณศรัทธาแต่เรื่องงาน คุณศรัทธาแต่เรื่องที่มันเป็นรูปธรรม คุณอาจจะเริ่มค่อยๆหมดศรัทธาในเรื่องความรัก แต่ยังมีความรักอยู่นะ เนี่ย มันเหมือนคุณรักใครหรือตกหลุมรักใครอยู่ก็ไม่รู้นะ แต่เมื่อในอดีตเนี่ยคุณตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแน่นอน แล้วคุณก็มีความลังเลนะว่าคือคุณไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ Eight of Wands มัน reverse ตั้งแต่แรก ไม่กล้าจะเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ยังกลัวการที่จะออกจาก safe zone ยังรักอิสระ The Fool กลัวนะคะ กลัวว่าถ้าไปสารภาพรักแล้วกลัวผิดหวัง กลัวความเสียใจ กลัวเขาไม่รับรักหรืออะไรก็แล้วแต่ นี่กรณีคนโสดได้ด้วย เนี่ย เพราะว่า Page of Chalice มันก็ reverse นะคะ The World คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ไกลจากคุณ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เจอกันผ่านการทำงาน ผ่านสายงาน ผ่านที่เรียน สามเหรียญ Three of Pentacles มันขึ้นมาตรงนี้นะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ แต่คุณเนี่ยเป็นคนที่มีอดีตรักฝังใจ อาจจะมีอดีตกับคนเก่าๆนะ ซึ่งคุณยังตัดเขาออกจากใจไม่ได้ คุณยังเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ แล้วคุณก็เลยกลายเป็นว่าคุณปิดโอกาสตัวเองกับคนใหม่ไปเลยนะคะ ซึ่งจริงๆคนใหม่อาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณก็ได้ อาจจะเป็นคนที่ดีก็ได้ แต่คุณไม่มีศรัทธาในเรื่องความรักแล้วไง มันก็เลยเขาเรียกว่าความซวยเลยไปตกที่คนใหม่เนาะ <laughs> เหมือนกับคุณเอาอดีตมาตัดสินปัจจุบันเนาะ คือหมอ มีความรู้สึกว่าคุณได้พลังงานนั้นนะ พลังงานของคนเก่าคุณน่ะแรงมากเลย คือคนเก่าวนเวียนอยู่ในใจคุณ ทำให้คุณไม่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ทั้งที่คุณน่ะอาจจะมีความชอบพอเพื่อนร่วมงานหรือใครในสายงานหรือในอะไรสักอย่างนี่แหละที่คุณไปพบเจอนะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้ มีกรกฎพิจิก นะคะ แต่คุณก็ไม่กล้าเปิดใจ คุณได้แต่สร้างก่อกำแพงขึ้นมากันคนใหม่กันทุกคนที่เข้ามา เพราะคุณกลัวที่จะตัดสินใจผิดพลาดอีกนะคะ กลัว